ก่อนอื่นเลยนะคะต้องถามก่อนว่าเพราะอะไร CIMB ถึงได้ position ตัวเองว่าเป็นธนาคารของคนอาเซียนนะคะพี่
ครับก็คงเล่าอย่างนี้ครับคุณวัชรินทร์เรียกคุณวัชรินทร์แล้วกันนะครับ
ค่ะ
พอมีผู้ฟังอยู่แล้ว คือใน landscape ของการแข่งขันเนี่ยผมว่าในธุรกิจปัจจุบันเนี่ยเราต้องมี position ที่ค่อนข้างชัดเจนนะเพราะว่าเราจะคือเราไม่สามารถเป็นทุกอย่างในทุกๆสิ่งใน perception ของ ประชาชนได้เพราะเนี่ยผมคิดว่าเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยวิสัยทัศน์ของกลุ่ม
ค่ะ
CIMB เนี่ย ที่มองเห็นความ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอาเซียนคือใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณเขามองเห็นมาสัก 4-5 ปีแล้วเนี่ยเขาเลยคิดว่าเขาน่าจะต้องโฟกัสในการทำธุรกิจคือไม่ใช่ไปแข่งหนักไปหมดไม่รู้ใครเป็นใครแต่คิดว่าเมื่ออาเซียนมีศักยภาพที่จะเติบโตขึ้นนั้นเนี่ยเรายังไม่มี firm ไหนที่ประกาศตัวชัดๆว่าจะเป็น firm ในอาเซียนมองเห็นโอกาสตรงนี้เนี่ยนี่ก็ผมคิดว่าคงเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ที่มองเห็นว่าเอ้ย
ค่ะ อืม
ประชากรของอาเซียนเนี่ยเมื่อรวมๆกันแล้วธุรกิจของอาเซียนเมื่อรวมๆกันแล้วเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มาก
ค่ะ
กลุ่ม CIMB เนี่ยคงเห็นศักยภาพของอาเซียนแล้วนะครับลองคุณวัชรินทร์ลองนึกเล่นๆดูว่าเอาประชากรของอินโดนีเซีย
ค่ะ
200-300 ล้านคนบวกไทยบวกมาเลเซียบวกสิงคโปร์
อืม
บวกประเทศต่างๆ10ประเทศเนี่ยผมว่ามันเป็นตลาดที่ใหญ่มากกว่า
รวมแล้วก็600กว่าล้านคน
600 กว่าล้านคนนะครับด้วยศักยภาพทางเศรษฐกิจเราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
emerging market นะครับมี
ค่ะ
opportunity มากมายเพราะเนี่ยจะไปแข่งที่อื่นอะไรก็โฟกัสตัวเองแล้วก็สร้างยุทธศาสตร์การแข่งขัน ที่นี่ซะเลยดีกว่าแล้วประกาศตัวชัดๆและให้มี
ค่ะ ค่ะ
perception ที่แข็งแรงเลยว่าเราเป็นอาเซียน firm เป็นอาเซียน
ค่ะ
leading franchise เลย
ค่ะค่ะ
ก็ว่าไปครับผม
ค่ะทีนี้การทำธุรกิจนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเงินกับประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับประเทศในแถบตะวันตกเนี่ยค่ะคุณประภาสมีข้อคิดเห็นยังไงคะว่าเหมือนกันหรือต่างกันยังไงอัตลักษณ์ของคนในแถบนี้กับคนตะวันตกเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ
เดี๋ยวผมเล่าเรื่องภาพกว้างๆก่อนแล้วก่อนที่จะไปถึงลักษณะของการติดต่อแบบ
ค่ะ
individual
ค่ะ
ในแง่ยุทธศาสตร์ขององค์กรผมชี้ให้เห็นประเด็นหนึ่งที่ แตกต่างกันอย่างชัดเจนมากคือผมเคยทำงานในบริษัทยุโรปหรือในบริษัทอเมริกันมาเนี่ยถ้าเป็นยุโรปหรืออเมริกันในอดีตเนี่ยเวลาที่เขาไปทำธุรกิจในต่างประเทศสิ่งที่ถ้าเขาไปลงทุนทำอะไรก็ตามเขาจะส่งคนของเขาเข้าไปไปเป็นหัวหน้าไปเป็นผู้จัดการใหญ่ไปเป็นอะไรแล้วที่เหลือก็จะเป็นคน
ค่ะ ค่ะ
local
ค่ะ
นั่นคือหลักทั่วไปที่เราคุ้นเคยเราเจอกันมานานแล้วถ้าเป็นคนทำงานเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วก็จะ
อือฮึ
ผ่านสถานการณ์แบบนี้แต่พอมาเป็นอาเซียน firm เนี่ยจะคิดอีกอย่างอย่างที่ CIMB เนี่ยมี strategy ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง จะใช้คน local นะเขาเรียก strategy ของเขาว่า multi local strategy ความหมายคือถ้าไปลงทุนในธุรกิจประเทศใดก็ตามจะให้คนประเทศนั้นๆเป็นคนดูแล และอย่าง CIMB ไทยเราก็จะมีคุณสุภัฒน์จึงรักษ์เป็นกรรมการผู้จัดการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่อินโดนีเซียก็จะมีมิสเตอร์อาวินก็เป็นคนอินโดนีเซียที่มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจการเงินที่สิงคโปร์ก็จะเป็นมิสเตอร์มาร์คเลมันก็เป็นคนสิงคโปร์นะครับนั่นคือแต่ละจุดที่เขาไปทำธุรกิจเนี่ยเขาก็จะใช้คน
อืม
local
ค่ะ
ให้เป็นคนดูแลกันเองแล้วอาจจะมีบอร์ดมีอะไรจากมาเลเซียไปบ้างก็เลยแต่ถือว่าให้คน
ค่ะ
local ดูแลกันเองเรารับนโยบายจากทางกลุ่ม
ค่ะ
CIMB ไปอันนี้นี่คือแนวคิดที่ผมว่าคือผมไม่ได้บอกเราไม่พูดถึงว่าใครถูกใครผิดนะครับหรือว่าใครดีกว่าใครแต่พูดให้เห็นว่าความแตกต่างจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือนี่ความแตกต่างเพราะเนี่ยพอคน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
local คุยกันเองแล้วเนี่ยอะไรอะไรก็จะง่ายขึ้นหมด
ค่ะ
เพราะเป็น
ค่ะ
เข้าอกเข้าใจ
ค่ะ
คือสิ่งที่พยายามอยากชี้ให้เห็นคือว่าเวลาเป็นคนอาเซียนพูดคุยกันเองเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีความแตกต่างที่ชัดเจนขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบยุโรปหรืออเมริกันพวกเป็นสิ่งที่เรียกว่า standard ได้
ค่ะ
เป็นแบบนี้เป็นแพลตฟอร์มแบบนี้อยากทำแบบนี้
อืม
ใช้คนของเขาก็คุยกันง่ายกว่าอะไรแบบนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ ค่ะ อืมแต่ถ้าเป็น CIMB ให้ความสำคัญแล้วก็เห็นความสำคัญของคนที่อยู่ในแต่ละประเทศนั้นๆอยู่ในพื้นที่นั้นๆอืม
ครับก็บอกคือพอคิดแบบอาเซียนมันก็ต้องมียุทธศาสตร์แบบอาเซียน
อืม
คือไม่ใช่ไม่บอกคิดแบบอาเซียนแต่ไปใช้ยุทธศาสตร์ทางอเมริกาหรือทางยุโรปผมว่ามันก็
อืม อืม
คงผิดเป้าหมายก็ผิดไปละงั้นพอใช้ยุทธศาสตร์แบบอาเซียนก็ต้องสร้างวิธีคิดของตัวเองขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะจากการทำงานประสบการณ์ของคุณประภาสเนี่ยนะคะในการร่วมงานกับ เพื่อนร่วมงาน ในประเทศเนี่ยค่ะตามสาขาที่ CIMB มีสาขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียอินโดนีเซียกัมพูชาบรูไนเวียดนามแบบนี้นะคะมีข้อคิดยังไงบ้างคะในการติดต่อสื่อสารกับคนของเขาอะค่ะ
ผมบอกเล่าคุณวัชริครับผมเคยทำงานบริษัทยุโรปอย่างที่เคยเรียน
ค่ะ
คนยุโรปเนี่ยนะครับคือเราทำงานมันจะมีอยู่3 angle เสมอที่ผมอยากเล่าให้ฟังในฐานะที่ทำงานมาสักเกือบ20
ค่ะ
กว่าปีนิดๆเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีคือ1คือความเป็น professional เพราะถ้าโดยเฉพาะเป็นองค์กรเอกชนต้องมีความเป็น professional 2คือผมคิดว่าต้องมีความเป็นเพื่อนแล้วก็มีความเป็นมนุษย์ถูกไหมเราไม่ได้ทำงานกับเครื่องจักรเราพูดคุยกับผู้คนซึ่งมีอารมณ์มีความหลากหลายถ้าทางยุโรปเนี่ยนะครับเขาจะให้ความสำคัญความเป็น professional ค่อนข้างมาก
ค่ะ
เขาจะลดบทบาทของความเป็นเพื่อนความเป็นมนุษย์ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าความเป็นเพื่อนนี่จะน้อยหน่อยคือเขาอาจจะดูเหมือนสนิทกับเรานะแต่เขาสนิทเพราะหน้าที่การงาน
อืม ค่ะ
เราเป็นเพื่อนกันเพราะเราถือว่าเป็น colleague ไม่ใช่ friend นะ
ค่ะ อืม
เป็นเพื่อนร่วมงานเราติดต่อกัน
เพื่อนร่วมงาน
เราคุยกันนะแล้วถ้าเราคุยกัน basis บนธุรกิจเนี่ยเราดูเหมือนสนิทกันมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ในหน้าที่การงานอาจจะคุยแต่พอจบแล้วจบกัน
อ
ไม่ได้ผูกืพันไม่ได้แต่คนอาเซียนเนี่ยนะครับมันมี
ม
feeling ของ professional ยังมีไหมคงต้องมีเพราะว่าเราเป็นลูกจ้างเอกชนด้วยกันแต่
ค่ะ ค่ะ
ความเป็น friend เนี่ยจะค่อนข้างเยอะจะอยากเห็นได้ชัดนะครับไม่ใช่นี้ผมไม่ได้พูดคนเดียวนะครับผมมีความรู้สึกว่าหลายๆคนที่ผมรู้จักคนไทยด้วยกันหรือแม้แต่คนใน
อืม ค่ะ
จะ treat กันแบบเพื่อนเหมือนผมไปมาเลเซียผมก็จะมีเพื่อนที่เป็นมาเลเซียจริงๆอย่างที่นอกเหนือจากงานเนี่ยเขาจะดูแลเราเหมือนเราเป็นญาติหรือเราเป็นเพื่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือเขามาเนี่ยเราก็จะดูแลเขาเหมือนเป็นเพื่อนซึ่งคนไทยก็ค่อนข้างเก่งแล้วเรื่องอย่างนี้
ค่ะ
แต่ feeling ที่มีคนอื่นมีต่อเราผมคิดว่าค่อนข้างแตกต่างนะครับ
ค่ะ อืม อือหือค่ะ
ผมย้ำนะครับว่าผมไม่ได้บอกว่าใครดีหรือใครไม่ดีหรือใครแต่ผมพยายามย้ำให้เห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
มันมีความแตกต่างคือวิธีคิดอย่างนี้คนยุโรปไม่ใช่บอกเขาไม่ดีเขาก็ดีแต่เพียงแต่เขาสนิทสนมกับเราในเลเวลหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ ค่ะเราจะ
แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับหมายถึงว่าโดยทั่วไปที่ได้เจอครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้เราสามารถพูดได้ไหมคะคุณประภาสคะว่าวัฒนธรรมตะวันออกหรือว่า ถ้าจะพูดกันใช้ศัพท์แสงที่เขาชอบเรียกกันว่าอัตลักษณ์เนี่ยนะความเป็นตัวตนของคนในแถบนี้นะคะ มันทำให้เราเนี่ยใจถึงใจกันได้มากขึ้นนะคะ
ก็คงเพราะผมว่าโดย หนึ่งทั้งประวัติศาสตร์ทั้ง culture ผมไปที่มาเลเซียเนี่ยคนมาเลเซียก็คิดก็สามารถบอกว่าผมเป็นคนมาเลเซียได้
อืม
เราหน้าเหมือนกันมากผมไปอินโดนีเซียนี่มีคนพูดภาษาอินโดนีเซียกับผมเต็มไปหมดเลยนะแล้วเนี่ยไปสิงคโปร์หน้ามีคนบอกว่าผมหน้าจีนคือเราอาจจะคล้ายๆกันนะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แผ่นดินเราติดกันเราชัยภูมิเราใกล้ๆกันแต่คนยุโรปกับเราเนี่ยมันไกลกันมากนึกออกไหม
อืม อืม
มันไกลกันมาเขาล่องเรือเขาเดินทางมาแต่ไหนแต่ไรแล้วมาโดยเครื่องบินมาเนี่ยความไกลกันมันก็แต่เขาเองเขาก็สนิทกันแบบของเขาแต่พอมาเจอชาติอาเซียนผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ความอะไรความใกล้ชิดสนิทเนี่ย
ค่ะ
มันมีระยะห่างระดับ
ค่ะ
แล้วก็โดยพื้นฐานนิสัยใจคอของเขาซึ่งเกิดในประเทศนะเขาหรืออะไรหรือมาจากอีกมุมหนึ่งเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้เขามีความแตกต่างกับเราอย่างค่อนข้างชัดเจน
อืม ค่ะ ค่ะ
และเนี่ยเวลาไปทำงานร่วมกันเลยเนี่ยไอ้ bonding ต่างๆผมว่ามันไม่เหมือนคนใน
อืม
อาเซียนด้วยกันมัน
อืม
สนิทกันมันทานอาหารคล้ายๆกัน
เหมือนผูกพันกันมากกว่า
นะฮะมันทานอาหารคล้ายๆกัน
ค่ะ
ถึงพูดอาจจะใช้ภาษาอังกฤษแต่ว่าสุดท้ายเรา คือมองหน้าแล้วเราก็จะรู้ว่าไอ้ feeling แบบเนี้ยความเป็น
อืม
human อย่างที่ผมบอก
ค่ะ
มันจะมีแสงสว่างที่ชัดเจนกว่าทางยุโรป
อืม ค่ะ อืม ค่ะพูดง่ายๆก็คือว่าคนในแถบเนี้ยคือ10ประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันทางด้านวัฒนธรรมอุปนิสัยใจคออยู่แล้วก็เลยทำให้เหมือนกับว่า รู้จักกันได้ง่ายขึ้นสนิทใจกันได้มากขึ้นใช่ไหมคะ
แต่พออีกประเด็นหนึ่งที่จะพูดต่อไปคือว่าในความที่เราคิดว่ามันเหมือนกันเนี่ยแต่พอลึกๆในรายละเอียดเราก็ต้องทำความ เข้าใจให้มันลึกซึ้งไปอีกนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่าง คนทางอินโดนีเซียหรือมาเลเซียครับจะหน้าเหมือนกันอย่างที่เรียนก็หน้าคล้ายกันแต่
อืม
ศาสนาที่เรานับถือก็อาจจะต่างกันแต่เขาอาจจะเป็นพวกมุสลิมหรือมีความนับถืออะไรบางอย่างที่ต่างจากของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยในรายละเอียดเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจ
อืม
เรามีเพื่อนจากมาเลเซีย
ค่ะ
มุดไปทานข้าวด้วยกัน โดยมารยาทเราต้องถามเขาสักนิดว่าเขาทานอะไรไม่ทานอะไร
อืม
เพราะว่า บางคนที่เคร่งครัดทางศาสนาก็อาจจะไม่รับประทานหมูเลย
ค่ะ
แล้วเราพาดันพาเขาไปกินหมูสะเต๊ะอย่างเงี้ยมันก็โอ้โหมันก็อากระอ่วนด้วยกันทั้งสองฝั่งก็แน่นอนนะมันก็จะมีความลำบากนะหรือในวันช่วงเทศกาลที่เขาถือศีลอดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือโดยประเพณีปฏิบัติที่เขาทำคือถ้าเราไม่รู้ในรายละเอียดบางครั้งมันอาจจะเกิดปัญหาโดยไม่รู้ตัว
อ่าฮะ ก็เป็นเรื่อง ค่ะ ค่ะ
หรือเขามากินอะไรหรือไม่กินอะไรเนี่ยเราต้องถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะ ต้องสอบถามเขานิดหรือไม่ถ้าไม่แน่ใจก็เป็นปลาเป็นไก่เป็นอะไรที่ชัวร์ๆไว้ก่อนที่ไม่มีเพราะอย่าลืมนะครับว่าเรื่อง
อืม อืม
ศาสนาการเมืองพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ
อืม
แล้วเป็นอาจจะก่อให้เกิดเรื่องใหญ่ในความภายใต้สิ่งที่ผมบอกว่าเราจะหน้าคล้ายๆกัน
อืม ค่ะ
แต่เราต้องลึกซึ้งในเรื่องนี้พอสมควร
อืม
หรืออย่างถ้าเขามา
อืม
ประชุมที่บ้านเราวันศุกร์ เราต้องถามเขาตรงนี้ว่าเขา Friday Pray ไหม
ค่ะ
หรือเราไปประชุมที่ประเทศเขาเนี่ยว่าไปประชุมที่ประเทศเขาในวันศุกร์เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าวันศุกร์ที่เขาจะมีชั่วโมงเบรกที่นานกว่าเราหน่อยนะ
ทำละหมาดหรือเปล่า ค่ะ ค่ะ
เพราะเขามี Friday Pray กัน
อืม
เราก็ได้ไปเดินเล่นอะไรช่วงนี้หนึ่งเพราะว่า
อืม
หรือไปในช่วงที่เขาถือศีลอดกันหมดเราก็ต้องทำใจว่าหาของกินลำบากนะ
ค่ะ อืมอืม
อันนี้ต้องเข้าใจกันเพราะเป็นเรื่องเป็นรายละเอียดที่มีความสำคัญ
ค่ะ พูดง่ายๆก็คือว่าถึงแม้ว่าคนใน10ประเทศนี้จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้างทางวัฒนธรรมหน้าตาอุปนิสัยใจคอแต่ก็ต้องไม่ลืมที่จะใส่ใจในรายละเอียดของเพื่อนบ้านเราด้วยอย่างนั้นถูกไหมคะ
ครับถูกเลยครับ
อืม
สำคัญมากเพราะสำคัญพอๆกับ เรื่องการทำงานเลยครับเพราะอย่างที่บอกนะว่าเรื่องศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลยเพราะ
อ่าค่ะ ค่ะ
belief ของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันที่เราเชื่ออะไรว่าเรื่องแค่นี้เองแต่ที่มันเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างว่าอย่างที่ผมเพิ่งกลับจากพม่า
ค่ะ
ไปพม่านี่ผมก็ เราเนื่องจากเราไม่ได้ถอดรองเท้ามานานเพราะไปเดินเนี่ยผมไปวัดหลายวัดมาก
ค่ะ
ถอดรองเท้าตลอดครับถอดจนชินเลยครับถอดจนรู้สึกสบายเลย
อืม
แต่
<laughs>
ถอดจนรู้สึกสบายจริงๆแล้วเลยก็รู้สึกว่าไม่ใส่รองเท้าดีกว่าเพราะเดี๋ยวก็ลงจากรถแล้วก็เดิน
เอ๊ะ คุณประภาสค่ะแต่ว่าที่เมืองไทยเราก็ถอดรองเท้าในวัดไม่ใช่เหรอคะหรือว่าที่พม่านี่เขาถอดตั้งแต่ยัง
อันนี้เราต้องเข้าใจ ไม่ถอด เขาถอดตั้งแต่คือผมลงจากรถก็ต้องถอดไปเลยครับเดินไปก็เดินย่ำก็เดินไม่ใช่ถอดที่นั่นเนี่ย
ไม่ อ๋อ ไม่ใช่ถอดเฉพาะภายในอุโบสถ
ถอดหน้าโบสถ์เนี่ยจะถอดคือถ้าอย่างดีนี่ถอดไปซะเลยถุงเท้านี่ถอดแล้วเดินเท้าเปล่าเลยสะดวกสบายสุดก็คือผมว่าอันนี้เป็นวัฒนธรรมที่
ภายใน อ๋อ อ๋อ อ่ะ
ต้องใช้คำว่าต้องให้ความเคารพ
ค่ะ
ต้องให้ความเคารพหรืออย่างที่ผมบอกในเรื่องการกินหนูไม่กินหนูเนี่ย
ค่ะ
ต้องให้ความเคารพเลยเพราะมันเป็นเรื่องซีเรียสของเขามาก นะมันเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเพราะเนี่ย
อืม อืม
ถ้าไม่มีความผมเคยฟังท่านอาจารย์วรากรสามโกเศศขออนุญาตเอ่ยชื่อเขาบอกว่าเคยไปพูดที่ไหนไม่รู้แล้วบนโต๊ะอาหารแล้วเคยไปพูดกันเรื่องการใช้ตะเกียบพูดผิดหูกันนิดเดียวเนี่ยจากบรรยากาศดีๆได้กลายเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องซีเรียส
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ธุรกิจที่เจรจานี่แทบพังล้มระเนระนาดเพราะมันเหมือนว่ามันมีเรื่องของการไปอะไรในการไปดูถูกดูหมิ่นอะไรกัน
อืม อ๋อค่ะ
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะเพราะว่าเรื่องภาคประชาชนเนี่ยก็เป็นอีกเสาหลักหนึ่งนะคะที่บรรดาผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะรวมทั้งมีระบุไว้ในกฎบัตรอาเซียนด้วยนะคะว่าเขาให้ความสำคัญนะคะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าการติดต่อสื่อสารกันในภาคประชาชนด้วยกันเองใน10ประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ย
ใช่
ยังไม่ถึงขั้นที่ทุกคนเนี่ยจะรู้จักทำความเข้าใจกันได้มากถึงขั้นหนึ่งไม่ทราบว่าในอีก3ปีข้างหน้านะคะที่เราจะรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยคุณประภาสมีอะไรที่จะแนะนำไหมคะสำหรับคนที่อนาคตจะต้องติดต่อแน่นอนเลยทำธุรกิจการค้าหรืออย่างน้อยๆการเข้าไปท่องเที่ยวในประเทศของเขาควรจะทำตัวยังไงคะ
ก็ผมเรียนอย่างนี้ว่าตั้งแต่ที่เสื่อมดีผมเล่าให้ฟังฟังนิดนึงเราตกใจเรื่องพวกนี้นะอย่างที่บอกพอ ธนาคารตั้งใจที่จะเป็นอาเซียน first ตอนนี้สิ่งที่ CIMB เนี่ยพยายามทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ไอ้ความหลากหลาย
ค่ะ
ความแตกต่างในรายละเอียดพวกนี้มากเลยนี้ก็เช่น ถ้าเป็นรูปแบบที่ชัดเจนเนี่ยในเชิงธุรกิจก็เป็นการ training ร่วมกันอย่างผมเนี่ยผมปีที่แล้วนี่ผมไปเข้าคอร์สที่ INSEAD ที่เป็นมหาลัยของยุโรปเนี่ยก็ไปเข้าพร้อมกับคนผู้บริหารของอีก 3-4 ประเทศเนี่ยก็ใช้หมายถึงว่าก็ใช้เวลาพอสมควรในปี3เพราะ สาระสำคัญเนี่ยหลักการเนี่ยไม่ต้องการอะไรมากกว่าให้ ผู้บริหารทั้งแต่ละประเทศเนี่ยรู้จักกัน
อืม
คือรู้จักไม่ใช่เฉพาะในธุรกิจนะแต่รู้จักกันในรายละเอียดได้มีโอกาสได้นั่งพูดคุยกันทำกิจกรรมร่วมกันทำอาหารร่วมกันเพราะมันเป็น
อือฮึ ค่ะ
feeling ของการใกล้ชิดแล้วเราจะเกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ดีมากหรือมีกิจกรรมของพนักงานนะครับอย่างที่มีการแข่งขันกีฬาเราเรียกว่าซีเกมพาพนักงานเนี่ยประเทศละ100
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
กว่าคนเลยนะเพื่อให้เป็นตัวแทนเนี่ยไปแข่งกันการแข่งกีฬาแพ้ชนะนี่แทบก็ต้องโอเคก็ต้องชนะแพ้ชนะแต่สาระสำคัญคือให้เข้าใจให้รู้จัก
อืม ค่ะ
ให้ได้คุยกันให้ได้แลกเปลี่ยนให้ได้พูดจา
อืม ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่มันตามมาคืออะไรครับคือเวลาเราไปในประเทศต่างๆพวกนี้ผมคิดว่ามันมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแบบไม่ตั้งใจ
อือฮึ
เราก็จะเรียนรู้คำบางคำอีกว่าเราไปมาเลเซีย
อืม
Selamat pagi selamat dan เราเริ่ม
ค่ะ
เรียนรู้บางอย่างแล้วเราก็ใส่ไอ้นำไอ้สิ่งต่างๆพวกนี้มาเป็น
ค่ะ
flavor
ค่ะ
คนมาเลเซียเนี่ยครับเขาก็จะชอบทักเราด้วยคำว่าสวัสดี
ค่ะ
คือเขาพูดไปเขาก็จะภูมิใจครับว่า
อา
เราได้ยินเราก็สบายใจแต่เราก็รู้สึก
เราก็ดีใจนะคะอุ๊ยรู้ภาษาเราด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ผมไม่แน่ไม่ใช่ใน CIMB นั้นเนี่ย เวลาที่สนามบินเวลาจะกลับบ้าน
ค่ะ
แล้วเขาก็เปิดพาสปอร์ตเราดูแล้ว
ค่ะ
Bangkok แล้วเขาจะสวัสดีครับ
อา
พูดแบบนี้นะคือเรา
เราก็รู้สึกปลื้มใจ
มันน่ารักดีเราก็เหมือนกันครับผมเนี่ยต้อนรับนักข่าวอินโดนีเซียนักข่าวมาเลเซียตลอดนะครับเพราะว่ามันมีกระบวนการแลกเปลี่ยนเขาที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
CIMB เนี่ยก็ที่อินโดเขาก็จะพามา visit เมืองไทย
ค่ะ
เวลาเราจัดกิจกรรมพวกนี้นะคือหนึ่งคือมี
อืม
flavor ของคนไทยเพื่อให้เขาเกิดการเรียนรู้
อืม
มีคำทักทายที่เป็นภาษาอินโดนีเซียอย่างเจ้านายผมเวลาทุกครั้งเนี่ยเขาจะ
อืม
speech กับคนพวกนี้เขาจะเตรียมเลยนะว่าคำทักทายคืออะไรครับสุดท้ายมันเป็นผมว่ามันเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
flavor เล็กๆน้อยๆ
อืม
ที่ทำให้มันคือนี่คือนิสัยของคนอาเซียนฝรั่งอาจจะไม่สนใจเลยด้วยซ้ำแต่พอเป็นคนชาติอาเซียนพูดเนี่ยมันพูดเข้าแล้วมันจะรู้สึกแหม
ค่ะค่ะ รู้สึกซาบซึ้ง
ไม่ได้ มัน feel good มันรู้สึกดีซึ่งกันและกันมันรู้สึกดีซึ่งกันและผมว่า
อา ค่ะ ค่ะ
ไอ้สิ่งต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นเครื่องช่วยธุรกิจได้
อืม
ดีพอสมควรไอ้ feel good ที่อย่างผมเรียน
ค่ะ ค่ะ
คือการเข้าใจกันในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรืออะไรที่บางครั้งรายละเอียดเล็กน้อยๆนั้นอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยหรือรายละเอียดเล็กน้อยที่เอาแค่เป็นความรู้สึกดีๆต่อกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
งั้นถ้าเราผสมผสานนี่ คือเราหาความรู้แล้วเราก็ทำความเข้าใจเราศึกษาเพิ่มเติมเรานู่นเรานี่เนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะรู้เฉพาะในบ้านเราแต่พอเราเริ่มรู้ประเทศต่างๆเรารู้อะไรกลเม็ดเด็ดพายรู้เทคนิครู้
อืม อืม
ค่าเฉพาะหรืออะไรบางอย่างปุ๊บเนี่ยผมว่ามันจะช่วยทำให้เราเนี่ยติดต่อสื่อสาร
อืม
หรือทำธุรกิจกับคนในชาติอาเซียนเนี่ยได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
คือธุรกิจคือธุรกิจอยู่แล้วถูกไหม
ค่ะ
ก็คือตรงไปตรงมาก็ต้องเองแต่
ค่ะ ในสายตาค่ะในสายตาของคุณประภาสนะคะในฐานะที่ได้มีโอกาสไปสัมผัสกับคนในแถบนี้
ให้ผม
มากทีเดียวนะคะมีความคิดเห็นยังไงคะว่าตอนนี้เนี่ยคนของทั้ง10ประเทศเนี่ยรู้จักกันมากน้อยแค่ไหนและ องค์กรเอกชนอย่างธนาคาร CIMB เนี่ยค่ะได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนให้คนใน10ประเทศนี้ได้รู้จักกันมากขึ้นยังไงบ้างคะมีไหมคะ
ก็ของเราเองเนี่ยผมอย่างที่เรียนครับเราจัดเพราะเนื่องจากทิศทางของธุรกิจเนี่ยชัดเจนมากอยากจะทำธุรกิจในอาเซียนเพราะเนี่ยเราต้องแข็งแรงพอเลยคือหมายถึงว่าไม่ใช่บอกจะเป็นอาเซียนแต่ไม่ทำอะไรเลย
อ่าฮะ
ดังนั้นอย่างที่ผมบอกตั้งแต่การเคลื่อนย้ายผู้คนนะครับตอนนี้เราเปิดโอกาสพนักงานเนี่ยสามารถอย่างคน พนักงานไทยเราเนี่ยถ้าแสดงความจำนงที่อยากไปทำงานในประเทศอื่นๆก็สามารถทำได้เพราะเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยทุกชาติอย่างที่ CIMB Group เลยนะครับมีโครงการให้เกิดการแลกเปลี่ยนพนักงานแต่ขอให้บอกมาว่าอยากที่ไปที่ไหนอย่างไร
ค่ะ โอ้โอ้
แล้วก็แต่ก็ต้องมีความรู้ในระดับนึงครับไม่ใช่อยากไปสิงคโปร์ก็ได้ไปเลยแต่ก็ต้องมีกระบวนการนิดหน่อยแต่ว่าเขาส่งเสริมใช้คำนี้ส่งเสริมให้มีโอกาสได้เกิดการเคลื่อนย้าย
ค่ะ อือฮึ
ไปหาแสวงหาความรู้สร้างบรรยากาศการเรียนรู้
อืม ค่ะ
นี่ตั้งแต่การประชุมร่วมกัน
ค่ะ
การทำ teleconference การทำ video conference หรืออะไรต่างๆพวกนี้เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ผมคิดว่าแต่ถ้าคุณน้อยจินถามผมว่าในชาติอาเซียนเนี่ยผมว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเห็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะคนไทยเราเนี่ยครับก็ตื่นตัวเยอะขึ้นในชาติเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ชาติอื่นๆครับผมคิดว่าผมก็ไม่แน่ใจไม่ได้รู้ลึกซึ้งขนาดนี้แต่ก็รู้สึกว่าอย่างที่กลุ่ม CIMB เนี่ยก็ได้เห็นว่าตื่นตัวแต่สำหรับคนไทยเนี่ยผมก็รู้สึกดีใจได้พูดคุยกับบริษัทใหญ่ๆขออภัยที่เจออย่างเช่นปตท.
ค่ะ ค่ะ
ปูนซีเมนต์ตื่นตัวเยอะมาก
อืม
ที่เริ่มคิดว่าต่อไปนี้เนี่ยตลาดของเขาไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะครับผม
อืม
ก็ได้ฟังผู้บริหารระดับสูงของ ปูนซีเมนต์พูดถึงเรื่องการเตรียมความพร้อมของคนแล้วฟังเราก็ชื่นใจว่าก็ให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้เยอะขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ที่เตรียมความพร้อมของคนเนี่ยที่ จะให้ออกไปทำงานในประเทศอาเซียนได้มากขึ้น
อืม
นะครับ
ค่ะแล้วธนาคาร CIMB นะคะมีโครงการอะไรที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้คนไทย CIMB ไทยนะคะให้คนไทยเนี่ยได้รู้จักอาเซียนมากขึ้นไหมคะ
ตอนนี้เราทำกิจกรรมเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะครับคืออย่างที่บอกนะครับนั่นเดี๋ยวผมยกอย่างเล็กๆเรามีแฟนเพจอยู่ที่ใน
ค่ะ
Facebook
ค่ะ
ก็มีแฟนเพจที่ผมคิดว่า หนึ่งในคอนเทนต์สำคัญก็คือการนำเอา เรื่องราวหรือความรู้ที่เกี่ยวกับชาติอาเซียนมาเล่าให้คนไทยฟังอันนี้
อืม
เป็นหนึ่งในคอนเทนต์หลักเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ช่วยสะท้อนให้เห็นว่าเราคือ firm ที่อยู่ในอาเซียนจริงๆเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะหา ทั้งข้อมูลทางศิลปะวัฒนธรรมแหล่งท่องเที่ยวภาษาที่ใช้หรือแม้แต่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆของแต่ละประเทศพยายามที่จะใส่เข้าไปจะพยายามให้คนไทยเนี่ยได้คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะไม่ใช่ว่าเราทำเป็นอีกหนึ่งช่องทางผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยสังคมไทยต้องยอมรับว่ามันอาเซียนมันเป็นเรื่องจะบอกจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องไม่น่าสนใจก็คงแล้วแต่มุมมองแต่ละคนแต่
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เราหลีกหนีมันไม่ได้อีก 2-3 ปีก็จะเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยวิธีเตรียมพร้อมที่ดีที่สุดคือเตรียมความรู้ของเราให้แข็งแกร่งพอที่จะเมื่อถึงวันเวลาที่
อืม ค่ะ อืม
เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเรามีความพร้อมที่จะ แข่งขันกับเขาได้
อ่า
ครับ
อืมค่ะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากทีเดียวเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณประภาสทองสุขมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆกับรายการ ASEAN Talk by วัชรินทร์วันนี้นะคะ
ยินดีครับขอบคุณคุณวัชรินทร์มากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ